สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาอัดคลิปนะคะ แบ่งปันนะคะ คลิปมหากาพย์นะคะใน YouTube เนาะนะคะ ปกติเราจะอยู่ใน Facebook ค่ะนะคะ เราก็เลยอยากจะมา ช่วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ อยากจะโชคดีแล้วก็ดึงดูด ออเดอร์ปังๆ แล้วก็ เกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับลาภหรือ แฟนหรือว่าลูกที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ เราสามารถ โปรแกรมจิตนะคะพิชิตความมั่งคั่งได้นะคะ วันนี้ก็จะมาหัวข้อค่ะ วันที่6แล้วเนาะ คือนะคะ3สิ่งเนี้ยนะคะที่มันจะทำให้เราไม่ไปถึงความสำเร็จเรามันจริงอยู่แล้วค่ะนะคะนะ เวลาเราตั้งเป้าอะไรแล้วมันจะไม่ไปถึงก็เพราะว่า3สิ่งนี้เนาะจริงๆตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลถ้าเราจะสามารถดึงดูดอะไรสักอย่างที่เราต้องการได้ยกตัวอย่างเช่นพี่นิดก็ดึงดูดความสุขมาจากการดูคลิปมหากาพย์แล้วก็สามารถดึงดูดเงินนะคะ 10,000 บาทแรกขอแค่ขอจักรวาลแค่1 บาทนะคะแล้วก็ได้ใช่ไหมอ่ะนะคะจากการขอกับน้ำหอมพลังงานหินกับกระเป๋าหลักทรัพย์ พอเราได้เราก็เชื่อแหละว่าเราจากการทำแบบเนี้ยแล้วเราได้เนาะนะคะเราก็เลยอยากมาแบ่งปันนอกจากนี้คือเป็นคนที่ พี่นิดนะคะยอดขายค่ะนะคะก็มันเหมือนของค้างสต็อกอยู่อะนะคะแล้วทีเนี้ยนะ ก็หมดนะคะขายหมดนะคะ ด้วยการทำ ตัดสิ่งนี้ออกนะคะ เห็นบ่
ยุงกัด ไปทิ้งไปไหน
อยู่ไหนล่ะ อยู่ตรง หาเอาเถอะ ไป
เลย
เนี่ยเจอ มันเข้ามาน้ำอายได้เห็นว่าเนี่ยตัวใหญ่อ่ะ
กูเข้ามากระโทษกูนี่แหละ
<laughs>
นี่ไงสิ่งไหนที่กูโยนให้กูอะ
ก็เปิดประตูเข้ามามันก็ตามตูดมาอยู่แล้วแหละ
หน้ากูแม่งโยนเรื่องให้กูหมด
สามสิ่งเนี้ยที่ จะปิดกั้นนะคะความสำเร็จเรานะคะ ข้อนะคะ ข้อที่1นะคะ คือการนะคะความคิดเชิงลบค่ะนะคะ เมื่อวันนี้พอเราคิดลบมาปุ๊บ มันก็จะทำให้เราทำอะไรก็ไม่สำเร็จเนาะเวลาเราตั้งเป้าอะไรไว้แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นดั่งเป้าหมายที่เราตั้งไว้จริงไหมคะ นะคะ ข้อที่2นะคะ รถติดก็อาจจะ มองอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแทนที่จะบอกว่าโอ้ติดก็ดีเหมือนกันนะจะได้ ดูตอบแชทลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่2ค่ะคือการขี้บ่นค่ะคือบ่นมันซะทุกเรื่องค่ะ พี่ก็เคยเป็นนะ ปัจจุบันก็อาจจะหายเลือนลางไปบ้างก็ยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือนิดๆหน่อยๆก็บ่นค่ะอย่างเช่น ทำไมลูกดื้อแบบนี้คุณเคยเป็นไหมเราก็เคยว่าเหมือนกันแล้วเขาก็ยิ่งดื้อไปใหญ่ ทำไมถึงร้องไห้ทำไมไม่หยุดร้องเขาก็ยังร้องอยู่ นะจากเปลี่ยนที่เรายังว่าเขาแบบเนี้ยให้ชื่นชมเขาประมาณนี้นะคะหนูทำไมน่ารักแบบนี้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้นะหนูรู้หรือเปล่าครูชมหนูใหญ่แล้วนะว่าหนูเรียนเก่งมาก เรียนดีมากวาดรูปก็สวย อะไรอย่างเงี้ยความจำหนูดีมากเลยนะคะพอเปลี่ยนจากชื่นชมเราพูดกับเขา บ่อยๆบ่อยๆนะคะ ถึงแม้วันนี้เขาจะยังไม่เป็นอย่างที่ใจเราหวังแต่สักหน่อยเขาก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะกับคำพูดที่เราพูดให้เขานะคะแล้วก็ <laughs> อย่างเช่นนะคะวันนี้เราขี้บ่นใช่ไหมก็บ่นแฟนอย่างงู้นอย่างนี้เป็นไหมนะคะก็แฟนไม่ทำการบ้านเลย <laughs> อะไรประมาณนี้หรือว่าแฟนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งที่เราไม่ว่าตัวเองก็ไปว่าแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะคะ ข้อที่3ค่ะนะคือการหงุดหงิดขี้โมโหซึมเศร้าไม่มั่นใจค่ะนะคะวันนี้คุณเป็นไหมที่แบบว่าหงุดหงิดไปหมดหัวเสียทุกเรื่องไม่มั่นใจอะไรเลยจะทำอะไรก็ไม่มีความมั่นใจ กับตัวเองเลยนะคะ เวลาจะทำหรือเนี่ยพี่เคยเป็นมาหมดทุกอย่างเลยค่ะนะคะ เราก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะรู้สึกว่าแบบมันดีขึ้นมากค่ะเพราะว่าเราดูคลิปมหากาพย์มาหลายรอบค่ะนะคะนะคะปกติเราก็ขายออนไลน์เราก็มองโลกในแง่ดีอยู่แล้วเรามองโลกในแง่บวกอยู่แล้วเรารู้แล้วว่าทำแบบนี้นะ คิดแบบเนี้ยมันจะทำให้เราขายดี <laughs> เราก็รู้เรารู้อะนะคะ แต่นี่แหละถ้าวันนี้คุณเข้ามาขายออนไลน์ใช่ไหม นะหรือคุณกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ตามเป้าที่คุณตั้งไว้อะ เราต้องทิ้ง พวกนี้อ่ะทิ้งข้อนี้ให้หมดเลยนะคะมันก็จะทำให้เราทำอะไรก็รู้สึกว่าง่ายรู้สึกว่าทำไม มันง่ายจริงๆเห็นไหมชีวิตเราสามารถโปรแกรมได้ปกติคนเราก็โดนโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สิ่งเนี้ยเราทิ้งสิ่งนี้ไปค่ะนะ เห็นไหมวันนี้เรียนหลาย <laughs> หลายไปดูคลิปหลายคลิปมันก็เข้ามาสมอง <laughs> มันก็เลยปนประดาไปนะคะ นะคะนี่แหละนะคะถ้าเราทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ จากที่เราหงุดหงิดโมโหเราเลิก มองโลกในแง่ดีซะคิดบวกซะวันนี้เราเนี่ยวันนี้เราออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนแบบนี้โพสต์ขายของเท่านี้ ทำสม่ำเสมอโหบอกในใจตัวเองหน้าสักวันเราจะส่งของเยอะ แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย แล้วต่อไปชีวิตเราจะดีขึ้นแบบนี้แบบนี้เนี่ย นี่วิธีการมองคิดบวกนะคะ นี่แหละถ้าทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตคนเราเนี่ยนะคะ ดีขึ้นแน่นอนนะคะ บอกเลยนอกจากนั้นนะคุณจะมีความสุขนะคะแล้วทำอะไรมันก็ง่ายไปหมด นี่ทีนี้ก็หวังว่าความรู้ที่นิดนะคะ ได้เรียนมาก็จะเป็นความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็เพจนะคะ ที่พี่อยากจะมาแบ่งปันนะคะ เพราะเรา เรียนรู้แล้วก็ไปฝึกทำกับตัวเองนะคะทำให้เรา มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ทำ จากที่สินค้าเราค้างสต็อกพูดง่ายๆขายหมดอะ นะคะ ขายหมดนะคะ นี่แหละนะคะ ก็ แล้วพี่นิดก็จะมีแบบว่าถ้าวันนี้เราสามารถช่วยให้ผู้คนนะคะ ขายของดีแล้วก็ มีความสุขได้นะคะ พี่ก็จะมีคอร์สที่แบบว่านะคะ ถ้ามาร่วมพี่ก็ตอนนี้พี่ทำธุรกิจนะคะ ขายกระเป๋าหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็ น้ำหอมพลังงานหิน แล้วก็ Apple Detox Pink Lady นะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้าเรานะคะ เรารับตัวแทนค่ะนะคะ หรือลูกค้าสนใจก็ inbox สอบถามได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนสินค้าตัวไหนที่มันเหมาะกับตัวเองก็เข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ ลองใช้ก่อน รู้ก่อนว่าเราเชื่อแบบนี้แล้วอ่ะจะทำให้เราโชคดีอ่ะเราค่อยมา ร่วมทีมกันนะคะ เราสามารถสอนให้คุณขาย ในวันเดียวเนี่ยนะคะ สามารถขายได้เลย แล้วก็มีออเดอร์เข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าคุณทำตามที่พี่นิดแนะนำนะคะ เพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในด้านการขายออนไลน์มามากพอนะคะ พอที่จะทำให้ทุกคน สินค้าที่มีอยู่ขายดีขายหมดแน่นอนค่ะนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ